มาดูเรื่องของเด็กๆเยาวชนกันบ้างดีกว่าค่ะเยาวชนจากสามเชื้อชาตินะคะไทยพม่ามอญเนี่ยนะคะเขาก็มีการจัดกิจกรรมร่วมกันค่ะเป็นเรื่องของสิทธิแล้วก็การคุ้มครองเด็กนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไม่เพียงแต่ผู้ใหญ่ที่จะต้องมาให้ความรู้ความเข้าใจเท่านั้นตัวเด็กเองนั้นก็ต้องมีความรู้ด้วยค่ะเราไปติดตามสกู๊ปเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ภาพรอยยิ้มและเสียงหัวเราะเหล่านี้คือหนึ่งในกิจกรรมสันทนาการเพื่อสร้างความคุ้นชินและความสามัคคีให้แก่น้องๆที่ค่ายโนแนะอเตมีความหมายว่าฉันและเธอเรียนรู้ร่วมกันที่จัดขึ้นโดยมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กโดยมุ่งหวังให้เยาวชนในกลุ่มเสี่ยงเป็นแรงงานเด็กในอนาคตนั้นมีความรู้ความเข้าใจทั้งในด้านของสิทธิของตนเองรวมทั้งความรู้ด้านความปลอดภัยในการใช้ชีวิตประจำวัน
คิดว่าความรู้ที่ให้น้องๆเนี่ยเป็นความรู้ ขั้นพื้นฐานนะคะที่มีความจำเป็นต่อชีวิตเขานะคะเรื่องการเท่าทันสื่อหรืออะไรก็ตามที่เราพยายามจัดให้ในฐานเรียนรู้ให้กับเด็กๆเนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องของเอ่อที่อยู่ในวิถีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราติดอาวุธให้เด็กเพิ่มขึ้นให้เด็กมีทักษะที่จะคิดแล้วก็วิเคราะห์ได้ว่าจะเลือกหรือไม่เลือกสิ่งใดหรือว่าลดการบริโภคด้านใดให้น้อยลงอะค่ะ
การเรียนรู้เรื่องสิทธิและการคุ้มครองเด็กตลอดจนการรู้เท่าทันสื่อผ่านเกมและกิจกรรมต่างๆที่สอดแทรกความรู้ลงไปในท้ายกิจกรรมนั้นทำให้น้องๆรู้สึกสนุกสนานและที่สำคัญสามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วย
ได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆนะคะ เล่นเกมเศรษฐีเกี่ยวกับสิทธิของเด็กอะค่ะ จะชอบเกมนั้นมากที่สุดเพราะว่าได้ความรู้ด้วยค่ะก็คือจะนำไปบอกน้องๆที่โรงเรียนนะคะว่าสิทธิของเด็กมีอะไรบ้าง เด็กควรได้รับการดูแลอย่างไรค่ะ
ได้นำความรู้จากค่ายนี้คือได้รู้เรื่องของสิทธิสิทธิเด็กมากยิ่งขึ้น ได้รู้ว่าสิทธิเด็กมันมีกี่อย่าง แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนใหม่ค่ะ ที่เนี่ยเขาได้สอนว่าไม่ควรจะไปไหนมาไหนคนเดียว เพราะว่าอันตรายรอบรอบตัวเรามันเยอะค่ะ ก็จะแบบตอนดึกๆก็จะไม่ออกจากบ้านค่ะ เป็นเด็กก็ต้องเชื่อฟังพ่อแม่ทำตามสิทธิและบทบาทหน้าที่
ภาพรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเด็กๆที่เกิดขึ้นในค่ายแห่งนี้ล้วนแล้วแต่เป็นความหวังในอนาคตที่พวกเขานั้นสามารถที่จะดูแลตนเองและใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้อง เรื่องของสิทธิและการคุ้มครองเด็กอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ผู้ใหญ่ต้องเรียนรู้เพียงฝ่ายเดียวอีกต่อไปค่ะเมื่อในวันนี้ตัวเด็กเองนั้นสามารถที่จะเรียนรู้และทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง